สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาเล่นเกมแกนี่ แต่ไม่ใช่แกนี่เฮานะ เป็นแกนี่ เออ อันเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นกันเลย ผมจะเข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคน อ่ะทุกคนเริ่มเกมแล้ว เริ่มเกมแล้วทุกคนดู เจอหนังสือ แต่ก่อนที่จะเจอ เดี๋ยวแกนี่มา เดี๋ยวผมจะ อันนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะปาเพื่อให้เพื่อล่อให้แกนี่มันมา ผมก็อยากไปเอาหนังสือเหมือนกัน จะไปอันนั้นน่ะ จะไปลงชั้นใต้ดินที่มันมีอันอันนั้นน่ะ มีแมงมุม เดี๋ยวผมจะลงมา เดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอก อุ้ยจับไม่ได้สักทีอะทุกคน เนี่ย ทุกคน ทุกคนแกนี่มันเจอเรา แต่โชคดีที่เราลงมา ทุกคนแกนี่มันจะมา แต่เราก็ออกมาได้ อืม อืม ไม่มีเลย ห้ามโดนอันนี้นะทุกคน แกนี่มันจะรู้ นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวแกนี่มันอยู่ไหมเนี่ย รอดูก่อน เฮ้ยทุกคน แกนี่มันจะ รู้ไหม อืม ทุกคน ทุกคนแกนี่มันรู้แล้วอ่ะ อืม แกนี่มันรู้อ่ะ เฮ้ย อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทำยังไงดี ทุกคน มา ผมพูดว่าไม่เมื่อกี้ แต่ว่าทุกคนอาจจะมาฟังไม่ชัดนะ เมื่อกี้ผมบอกว่ามาฟังไม่ชัด ผมที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่า ผมน่ะอยากรู้ว่าทุกคนที่เพิ่งมาดูอ่ะ แล้ว แล้วดูยังไม่จบ จะรู้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน ห้ามโดนอันนี้นะทุกคน อ่ายังไม่มีนะทุกคน เออทุกคนเราโดนแล้วสวยแล้ว เฮ้ย ทุกคนแกนี่มันจะรู้ไหม อืม เกมนี้มันยากกว่าแกนี่เฮาที่เราเล่นประจำเลยอะ ไม่ ไม่ อุ้ยแกนี่ลงมาแล้วทุกคน บังคับยากเมื่อกี้ แกนี่จะรู้ไหม เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ทุกคน เปิดเลยดีกว่า ไม่มีแกนี่นะ อืม เออ ไม่ค่อยปลอดภัยเหรอ ไม่ค่อยปลอดภัยเลยอะ แกนี่ทำไมมันวางกับดักด้วย อืม แกนี่จะมาหรือเปล่าเนี่ย อืม เว้ย แกนี่อยู่ไหม แกนี่ ไปได้แล้วครับ ยายไม่ไปหรอก หลานอยู่ไหน โอ้ยทุกคนเราโดนแกนี่ตี ไม่นะ วันที่สองแล้ว วันที่สองแล้วตื่นขึ้นมา คราวนี้ผมจะไปเอาหนังสือ อืม อ๋อผมรู้แล้วทำไมผมโง่ขนาดนี้เนี่ย มันต้องเอาอันนี้ถ้าเกิดอยากได้หนังสือมาด้วยอือ ห้ามโดนนี้ อืม ทุกคนแกนี่มันเจอผมแล้ว แกมานี่นะหลาน หลานดื้อ หลานเนี่ยดื้อมากเลย ผมไม่ได้ดื้อนะครับ ผมเป็นเด็กดีแต่ว่ายายอย่าตีผมเลย นี่มันขับยาก แถมยังกดยากอีก แบตเตอรี่ รอให้มันมาก่อน ทุกคน ทุกคน อืม เฮ้ย ทำไมมันยากจังเลยเนี่ย ผมน่าจะเล่นแกนี้เฮาอีกเนี่ย อืม อืม แต่คลิป อี พี ที่สองแกนี่เฮาอะครับ ผมมาใส่คอมเมนต์ไม่ได้ เพราะมันถูกปิด แต่คลิปแรกอะ ที่เป็นคลิปอะยังไม่มี อี พี นะ แต่ว่า ยังไม่มี ลดเสียงดังทุกคน ยังไม่มี อี พี นะ แต่ว่า มันยังใส่คอมเมนต์ได้ เจนนี่ หุยดีนะเราหลบทันนะทุกคน แกนี่เมื่อไหร่จะไปเนี่ย ผมทนไม่ไหวแล้วนะ ยายครับ ยายทำไมไม่ไปสักทีอะ ไม่กะ พอแกนี่มาผมเงียบอะทุกคน ดีไหมไปเลยดีกว่า ต้องระวังนี้นะทุกคนมันจะหล่น มีของไหมเนี่ย ไม่มีเลย เนี่ย เนี่ยทุกคนมันจะหล่นเนี่ย แกนี่มันจะมาไหมเนี่ยครับ อืม นั่นไงทุกคนแกนี่มาแล้ว แกนี่มาแล้วทุกคน ทุกคน เมื่อกี้ผมไม่ได้อยู่หน้าจอนะ ผมน่ะ ไป ไปกินน้ำเมื่อกี้ กินน้ำเสร็จผมก็รีบพูดเลย แกนี่เมื่อไหร่มันจะไป มันคงไปแล้วมั้ง ของ นี่ไง สิ่งที่เราตามหามานานทุกคน มันเอาไว้ไปตรงรถอันนั้นน่ะ นี่ รอแกนี่ สวยแล้ว มันเห็นเราทุกคน มันเห็นผมแล้ว สวยแล้ว มันเห็นผมแล้วทุกคน สวยแล้ว มันเห็นผมแล้วอะ มันเห็นผมแล้ว เงือมันเห็นผมแล้วครับทุกคน มันเห็นผมแล้ว มันเห็นผมแล้วเงือทุกคนมันเห็นผมแล้ว บังคับยาก นิดนึง มันอาจจะบังคับยากนะ คิดนิดนึงทุกคน อุ้ย นี่ไง สวยแล้วทุกคนผมเผลอทำเสียงดัง ทุกคนครับ แกนี่มันจะมาดียังเนี่ย ลองไปดูหน่อยละกัน แต่ว่าทำไมแกนี่ยังไม่มาหรือว่าผมไม่ได้ทำเสียงดัง ใช่หรือเปล่าทุกคน อืม อ๋อ ผมไม่ได้ทำเสียงดังทุกคน ทุกคนแกนี่จะมาจริงๆหรือเปล่าเนี่ย อืม เฮ้ย อุ้ยมันมาแล้วทุกคน มันมาแล้ว เมื่อกี้แล้วมันจะขึ้นไป แน่เลย มันจะเห็นเรา มันวางกับดักแน่เลย เราว่าทุกคน ผมติดคำว่าเราตลอดเลยทุกคน เพราะตอนผมอยู่ที่โรงเรียนผมชอบพูดว่าเราอะ นั่นไงกับดัก แกนี่เอ้ย แกนี่เนี่ยนะ ทำไมชอบวางกับดักเนี่ย มันนี่มันจะหล่น นี่ โดดลงไปเลยเราไปตัด อันนั้น ของที่ผมตามหามานานสุดก็คือค้อนกว่ากุญแจนั้น มานาน แต่ว่าผมจะต้องไปอันนั้นก่อน แกนี่มันจะขึ้นมาแล้วทุกคน ผมจะต้องรอไอ้แกนี่ อุ้ยทุกคน แกนี่ ไม่ใช่สิไม้นี่มัน เมื่อไหร่แกนี่จะมาเนี่ย มาแล้ว เล่นยากจังเลย อุ้ย ทุกคน เกือบไปแล้ว ผมกรีดเสียงดังมากเลยทุกคน แล้วผมกวนตีนคุณยายแกนี่ทุกคน เบ้ย ทุกคนผมจะเอาไม้เนี้ยไปอันนั้น อะไรก็ไม่รู้ ทุกคนแกนี่มันต้องวางกับดักแน่เลย ใช่ไหม ไหนอะไม่เห็นมีกับดัก อุ้ยทุกคนเสียงดัง ทำไมเสียงมันไม่ดังอ่ะ หรือว่าเราต้องออกไปกว่านี้ เสียงดังมาเยือน แกนี่มันต้องไปแน่เลย ใช่ไหม นี่ยายครับ ทำไมต้องวางกับดักด้วย แกนี้ต้องมา ผมรู้ว่ามันเสียงดัง เอ้ย นี่ จะลองปีนขึ้นไปปีนไม่ได้อีก ตอนแรกก็นึกว่าติด เอ้า ทำไมเราปีนไม่ได้เนี่ย อยากลองปีนดู เอ้า ทุกคนทำไมเราปีนไม่ได้เนี่ย เฮ้ย ทำไมผมปีนไม่ได้สักทีเนี่ย อีบ้า ทำไมผมปีนไม่ได้เนี่ย ทุกคน ใครปีนได้บ้างเนี่ย แต่ผมอะ ไม่เคยเห็นใครปีนได้เลย มันกระเด็นไปตรงนู้น ทำไมต้องกระเด็นไปตรงนู้นด้วย โอ้ย เอา ผมว่าแบบ อะไรเนี่ย ดูดีมากเลย เนี่ย จะปีนได้ไหม นั่นไง อะโถเอ้ยทุกคนดูสิ มันปีนไม่ได้อะเนี่ย จะกระโดดก็ไม่ได้อีก โอ้ย อยากลองปีนแล้ว โอ้ย เฮ้ย ต้องทำไปเรื่อยๆมันถึงจะปีนได้ แบบนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้อีก ลองดู เมื่อกี้ผมจะ มันตรงนี่ นี่ มันจะปีนได้ เมื่อไหร่จะปีนได้สักทีเนี่ย โอ้ย ทำไมมันปีนไม่ได้ ทำไมมันปีนยากปีนเย็นจังเลย โอ้ย ทุกคน ผมว่านะ เดี๋ยว ผมจะต้องไปให้อาหารนกนี่ แกนี่จะต้องมาแน่เลย มันต้องเสียงดังทุกครั้งนี่แหละ มาแล้ว เราไปให้อาหารนกกันทุกคน เราจะ ไปให้อาหารนกกัน อุ๊ย เอาสวยแล้ว อุ๊ย เห็นอะไรเนี่ย เดอ ทุกคนแกนี่มาแล้ว ทุกคน แกนี่มาแล้ว ผมว่าไม่ได้การแล้วแหละ ทุกคน ไม่ได้การแล้วแหละทุกคน ไม่ได้การเนี่ยคือแบบผมอะไม่ได้ของอะไรเลยผมก็เลยต้องพูดแบบนี้ เหมือนคลิปก่อนไง <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ ไม่เป็นไร แต่ว่าทุกคนนะ ผมทนไม่ไหวกับอีแกนี่แล้วแหละ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย